ลูกหัวได้เร็วลูกหัวได้เร็ว มา ลูกหัวได้
มันหนีฆ่ามันทิ้งนี้
นะครับเกมจะเริ่มแล้วคุณนี้นะคุณสัตว์เลี้ยงของผมเลยลูกหัวลูกหัว
ได้ครับไอ้หาไว้ไอ้เฮียไว้
ดีมากเดี๋ยวให้อาหารนะไปเริ่มเกมกันแล้ว
แฟนชื่อหมวย
อะไร
แฟนชื่อหมวย
ไม่อัดแม่แล้วเนี่ยโอ้
เออมันต้องอัดไปเลย
แฟนชื่อหมวย ไม่ต้องอ่านหรอกเชื่อเรา
หวาดแล้ว
เออใช่ ไอ้ตาแย่งอ่ะ
อะไรวะ
พูดไม่ทันน่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
แม่แฟนชื่อหมวยก็ไม่บอก
กิ้วกิ้วกิ้ว
กิ้วกิ้วอ่ะเด้อ
กิ้ว
รู้หมดเลย
โอ้ย
ไม่อยากบอกนะชีวิตนี้ไม่มีค่าแล้ว เอาไว้กูให้ตายเลย
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะตายหาสักทีวะ
โอ้ เกือบตาย
เหนื่อยมั้ย
เอ้าไปไหนวะ ไว้หายไปเดียว
เศร้า
เรื่องมันเศร้า
อันคือ
และนี่คือการฆ่าตัวตายแบบไร้ที่หลวง
กลวง ไม่สิ หลอกลวงเพื่อนไม่สิจะเรียกว่าอะไรดี
อ่ะ ไอ้ช่วยด้วยกูไม่ตายช่วยด้วยกูไม่ตาย ช่วย
สาธุขอให้หลุด
ไม่เราก็แค่ทำให้เพื่อนมีความสุขเว้ย
เอาแน่
ได้อยู่กับคนที่รักในคลิปเดี๋ยวจะเอาลงไปแล้ว
แน่
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องประจานชาวบ้านที่กูลงตลอด
แน่นอน
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่แต่ว่ามีเรื่องเราด้วย
โอ้ไม่รู้เล่นแย่กันไม่เหรอ
อ้าว ไอ้พีคมาว่ะ
นั่นไงว่าแล้วกำลังนึกในใจว่า
เอา
เรื่องที่ด่าพ่อแม่อีพียังอยู่กำลังจะพูดถึงอีพีอยู่มันมายังไง
ดูดิ
มีแฟน
เดี๋ยวเขามาชวนเข้าสกายหรอก
ใครวะ
เออ
แฟนเบล ชอบเบล ปะวะ
ไอโยอย่ายืนได้ไงดีครับ
มาชอบใครวะ
โต
รู้สึกชื่อพ่อแม่มันอะแอนดูยาย่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็นเรื่องถนัด
ห้องตายวิว มึงนี่ไอเรื่องแฉคนในแก๊งกูนี่มึงถนัดจังเลย
อะไรดูยาย่าอะไรยาย่าว่าแต่
ไม่มีอะไร บาย
เขาตัว
บายบายบาย
ไอ้ท่าน
พ่อใบชื่ออะไรวะ
ชื่อมนุษย์ต่างดาว
บอยเฮ้ยบอยพ่อบิวไม่ได้
บอย บอย <laughs> กำ
บาสอะ
อ๋อของจองกับไบ
เออบายบายโบ๊ทโบ๊ทอะโบ๊ทอะ
เบอร์ช่วย
โบ๊ทเหรอ
อะไรโบนั่นชื่อพี่
โบ๊ทเอ้า
โบ๊ทมักไม้อะรู้จักป่ะ แล้วแต่
อะไรวะ
แล้วเตะอย่ายุ่ง
มาเน่มึง มาเน่
โอ้ยแม่นาง โอ้สาวน้อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คลิปนี้ว่าฮาเป็นหลัก
เล่นละฮาดีเนี่ย
คลิปนี้ว่าฮาเป็นหลัก
โอ้แม่สาวน้อย ป้าตา
ฮะ
เขาไม่ตกหรอกมึงอย่าตก อุ้ยมึงโอ้ย
แชโดว์ กูด่าเธอมาก่อน
มาแล้วคนหลอกคนชีพเว้ยอ่ะ
คนรอคือ
จะอ้วก นี่จะอ้วกจริงๆนะเว้ย
ตายเลยก็ได้ตายเลยตายเลยโอ้ นอนไม่มีคนเห็นความหล่อเลย
ไม่เคยเห็นเคยเห็นหน้าแกไหม
ลุกเมาเลยโอ้โห
เปิดไว้ให้ดูดิ เดี๋ยวก็รู้ว่าหลอกแค่ไหน
มี อยู่คลิปหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าจะเป็น Five Nights at Freddy's มั้งไปหาดู
อ๋อ เดี๋ยวมันก็รีบลบเลย
ลบไม่ได้หรอกคลิปนานแล้ว
โอเคได้เลย
ลบได้นะแต่ว่าตัวไม่อยากลบอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนมันขอมา
เพื่อนมันขอมาไม่เป็นไรกู
เห็นเพื่อนดีกว่าเรา อ๋อ เออว่ะ เราคนรู้จักนี่หว่า
เพื่อนอ่ะ เพื่อนชื่อเชียร์มันขอมาเชียร์กับตีมันขอมา
ตี
ตี
ตาใจเย็นตาใจเย็น
เออ ไอตี
ตี
ตีน้อยอ่ะ
ตีเล็กอะตีเล็กอะตีเล็ก
เอาตีกูไปกินนะ
ตีเล็กตีเล็กตีเล็กเอาจริงนะเว้ยไม่ใช่ตีเล็ก เอาจริงนะเว้ยไม่ใช่ตีเล็กนะเว้ย
อืมตีเล็ก
ตีเล็ก
อย่าดูถูกเลยเว้ย
แต่ตีไม่เล็กนะครับ
ไม่ต้องดูถูกเว้ย
กำลังจะเล่นน่ะตาแย่งอีกแล้วอ่ะ เล่นไม่ทัน
กูผิดอีก
นะครับตอนนี้หน้าผม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่มีสีสันในชีวิตตอนนี้เรามีดาบเหล็กกับธนูมีลูกธนูด้วยกูฆ่าตัวตายด้วยไหม
เขาจะไปรอชื่อตีเล็กทำไมกันเนี่ย
เลี้ยงเป็นทองด้วยแถมเนี่ยกินเลย
คือตอนนี้กูอยากรู้ไม่มีใครไปอยู่เป็นเพื่อนกูเลยเหรอ
อยู่คนเดียวดีแล้วโดดเดี่ยวเดียว
ไม่มี
กูอยู่ตรงกลางคนเดียวเนี่ย
ดาย มันมีคนเดียวนี่หว่า
เอออยู่คนเดียว ไม่มีใครมาช่วยโดดเดี่ยวดูดายพวกมึงไอแตมโดดเดี่ยวไอแตมคนเดียวโดดเดี่ยวดูดาย
หมวยพูดมากเงียบ แม่มันหรือเปล่าวะ
ใช้คิวออร่าแม่งเลยมันไส้
เออหรือว่าแม่มันชื่อหมวยวะ
เออนายตอนนี้บัตก็โปนะเราก็โปอ่ะทุกอย่างโปหมดเลย
รถบัสโป
รถบัสก็โป
รถบัสโป
ไอ้ใบก็โป
กูก็โป
โปทั้งห้องเอาดิโปกันทั้งทีมอ่ะ เปลี่ยนไหมล่ะ
คือมันตีเขาลดหน่อยหนึ่ง มาเล่นกับกูอีก
ไม่รู้จะ
ล็อกโคไลซอนเหรอมึงฮะล็อกโคไลซอนเหรอฮะมึงล็อกโคไลซอนเหรอเออ
นั่นไงคนสั่นนะ
เฮ้ยใครอุด
แก้แค้นเอง
ใครอุดเฮ้ย
แก้แค้น
ใครอุด
อีไบอุด
เฮ้ยทุบออกไม่ได้
ได้ได้ ได้ในใช้โปร W U R S T ป่ะ
ฮะ
นายใช้ O W U R S T ป่ะ
คืออะไร
เดี๋ยวว่านะ
W
คุณเรียกเขาหนึ่ง
U U มันฟรีแคม
เดี๋ยว นะ
R
ยิงแม่งเลยกูยิงทิ้ง
คิวอาร่า S ไม่มี แล้วก็ E E inventory กูกดเหี้ยเลยตายออกไม่ได้ เออขอบคุณที่คุณให้
โอ้ยเพื่อนไบร์ทมีมารยาทมาก
ใช่ไม่เหมือนไบเลย
ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนไบร์ทเลยอะอะไรอะนิสัยต่างกันเยอะเลย
ไม่มี
อะไรอะไรอะไร
อะไรล่ะอะไรล่ะแหม
โตตา กูตายดีกว่า ทุกวันนี้อุตส่าห์คิดบวกมันเยอะ
ยอมรับความจริงซะ
กูว่ามึงลบกว่าเดิมวะ
โอ้อะไรวะ
มันปัญญาอ่อนกว่าเดิมว่าวะ
ชีวิต
ไอ้สัส
ค่ะ ซ่ากับผม
คือสมองกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่าลูก
คือเป็นไรมากเปล่าเดี๋ยวพาไปหาหมอ
คือแบบ
เอาค่ะ
เออว่างั้นแล้ววะ มันดูเหมือน
ไม่เต็ม
พูดมากไม่เต็มส่วนเกินไม่เกินก็ขาดไม่ล้นก็เหลือ
ไม่ขายกันหล่น
ไม่ก็อะไรสักอย่างเหมือนมัน ไม่ได้ว่านะที่พูดมาไม่ได้ว่านะ
ขุดมาให้ร่วงเลย
นู่นเงียบเลยดิ ไป
เงียบพ่อตาย
อ๋อเขารู้แล้วที่มันบอกเดี๋ยวมา
อ๋อทำไม
มันไปเข้าห้องน้ำ
อ๋ออย่างนี้เอง โอ้โหแอบทำในห้องน้ำอ่ะไปยายกูรู้นะโอเคพอ
ว่าอีมันไปเข้าห้องน้ำจริงๆเว้ยเรามีจิตสัมผัสได้เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วที่เขาบอกว่าเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมานะ
ก็คือไปเข้าห้องน้ำเพราะเราก็เคยเจอมาแล้วก็คือแบบเดี๋ยวมานะแล้วเขาเลยแบบไปไหน แล้วก็แบบปวดขี้อะไรอย่างงี้ใบก็คงอยู่ในแนวนั้นด้วย
ประสบการณ์จริงใช่ไหม
ประสบการณ์จริงใช่ก็เลยพูดได้นะ
อุ้ยตกใจ
อย่าไปพูดให้มันรู้ก็แล้วกันเงียบไว้
ไม่เป็นไรครับในคลิปนี้รู้กันทุกคนครับ
ยกเว้นตัวมันเอง
ไม่บายหายเอ้ย
ก็บอกว่ามันป่วยขี้
มึงจะพูดมากนี่วิวเสียสมาธิหมดเลยฮะ
พี่เชื่อเราตายดีที่สุด
ก็เนี่ยโดนทุบแล้ว ตอนนี้ก็คือต้องอยู่รอดต่อไป
แล้วทำไมเองไม่บ่นวะ
เอ้า ก็เดี๋ยวนี้เขาใจเย็นนี่หวะ
ก็ธรรมดาไงเฮ้ยแบบเฮ้ยวิวพูดมาทำไมอะไรเงี้ย
เออมึงพูดมากทำไมวะ
เออไม่มันต้องแรงกว่านี้
เนี่ยโดนไอ้ล็อกอะไรตอนค่ายเนี่ย
มันต้องแรงกว่านี้มันต้องแบบ เฮ้ยออกไปเลยนะ
ห้องตาย
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เฮ้ยวิว
มันมา
โอ้โอ้
มาซะที่ไหน
อย่าแกล้งกู ขอกดคิวล่าก่อน อันตราย
ใครก็ได้บอกทีแม่ใบชื่ออะไรเยอะ
ใคร ระวังนะ
ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะชื่อวัด
ไม่เด้อ
เออชื่อวัดชื่ออะไรวะ ลืมชื่อ
ขอเองลืมเองดีมาก
ชื่ออะไรนะบอกใหม่ดิ อ้าวหญิงไม่ตอบเถอะ
คือกูว่านะมึงพูดมากเอง ขอเล็บหนีเอาไปต่อมึง เฮ้ยพวก เตียงนายปะเนี่ยไม่ใช่เว้ย มันอยู่บ้านหลังไหนวะ ต่อหลัง
Capture
อุ้ย
นู้นอุ้ยเหี้ย
มาตอนไหนวะ
ฟักอยู่
รวย
ว่านะกลับไปแลกของ
ขารวยอ่ะ
ไป
ขารวยอ่ะ
อ๋อขา
ไอ้ก็ลงไปรวย ขารวย
อะไร
รวยรวย
รวย
เล่นเหี้ยอะไรกัน
มาเล่นของแล้วนะครับ
ไม่มีใครรู้เลยว่าเรากลับมาแล้วเนี่ยอ่ะ
รวย เอ้ยช่วยด้วยติด
รู้ได้ไงว่าไม่รู้ก็รู้อยู่นี่ไง
เอ้ยใครก็ได้ช่วยหน่อยอยู่ตรงเอาเหล็กอะหางแดง
เอาชุดเลย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงไม่โดนสักนัด
เดี๋ยวช่วย
ใช่ดิ
เดี๋ยวเหล็กก่อนเดี๋ยวเหล็กก่อน
โอ้ยปวดหัวเลย
ก็ไปเล่นไมค์ครับพีอีแม่งก็ติดไมค์ครับพีอีคันนี้ยิงไอ้ห่าพวกนี้ไม่เข้าเลย
โอ้ยปวดหัวเลย
ไม่ต้องพูดมากไอ้บิว
ไม่ปวดหัวจริงๆ
เออมาขึ้นมา
เออปวดเหมือนกัน
คือรู้สึกเราไม่ได้นอนแล้วมัน
ถ้ามึงไม่ยอมนอนเอง
ไปไม่ดิเออ
มึงจะไปอยู่เป็นเพื่อนกูทำไมเว้ย
ไปดิ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีมากดีมากเอาเนอะเนอะเนอะ แต่เย้
ใจเย็นๆใจเย็น
อ้าวเฮ้ยชิบหายบัสอยู่งั้นแหละอยู่งั้น
แข่งกันตาแข็ง
หาย
แหละดีแล้ว
สุดท้ายก็ชนะ
แล้ว ติดกลับแล้วไง
อยากฆ่าสีเหลืองวะ
โอ้โหฟักอยู่
ไอ้เหลืองไอ้กูจะทำ
เอ อทำลายพวกโก
ตาเหลืองกูคอยดู
หยาบแล้วไบร์ท
ล่วงไปมึงโอ้ยยิงกูโดนอีก
ร้อนอ่ะ
ไปถ่ายคลิปอยู่ปะน่ะ
อยู่กับ
ตากลับมาตากลับมา ไป ตาตายแน่
ไอ้ไฟ
ไอ้ไบร์ทเป็นกำลังใจได้ปะ
คือไม่ใช่
อุ๊ยไอ้อุ๊ยโทษ
คือไบร์ทต้องเขาขอบอกไว้ก่อน
ตาตายดีแล้วตาตาย
ไม่ใช่ คือเขาบอกไว้ก่อนเลยนะเขารำคาญตั้งแต่วิวแล้ว
อยู่ที่แล้วตัวพี่เพื่อนเหลือรอด
ทำไมไม่บ่น
บ่นไปกูว่าไม่ได้อะไรอยู่ดีวิวทำให้กูเครียดกว่าเดิมอีก
เอาก็ธรรมดาเองบ่นเนี่ย
เพราะว่ากูบ่นกับกูเลยเครียดกว่าเดิมวิว มึงเข้าใจกูไหมเนี่ยฮะ
โอเคโอเค
มึงอยากให้กูด่ามากใช่ไหมฮะ มึงอยากให้กูด่ามากเหรอฮะ
อ้าว ให้พูดจริงๆไหมเนี่ยก็ธรรมดาให้เองเล่นเกมแพ้เองจะมาลงที่เขา
เอ้าก็มึงผิดจริงมั้ยล่ะ
ไปไหนไป
เออก็ใช่ทำไมเองไม่ลง
คุณ
ลงมา อ้ายหงุดหงิด
สวยงามเลยสวยงามลาก่อย
ไม่ด่าแล้วทำไม
ตายเลยชิบหายเอ้ย
คือ
เฮ้ยมันไม่ด่าเราไปละ
ไปแล้ว พอเดี๋ยวคลิปนี้พอกดตัดเดี๋ยวมันก็น่าจะลงแล้วแหละ
ไม่ด่าเราอะ
รวย
โอ๊ยปวดหัว
รวย
ปะปะตายกันหมดยังเอ่ย
รวย
เหมือนจะยังอยู่ฮะ
รวย
เหลือใครเอ่ย
รวย
โหดนะเนี่ยเรา
รวย
ก็ต้องใส่หูฟังแทนใช่ไหมเนี่ย
เป็นเสียงบ้านเลยเป็นเสียงบ้านเลย
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาเด็ดหัว
เด็ดหัวไอ้เหลือง ตอนนี้มีสีเหลืองอยู่ตรงกลางหนึ่งครับผม
ให้
มันกลับแล้ว
ให้ถาม
ไม่เป็นไรครับบอกเฉยๆครับ
ไม่อยากรู้
สีเหลืองไปบ้านสีเหลืองไปบ้านเขียวหนึ่งตัวแล้วนอกนั้นก็อยู่ฐาน
ใครรวยครับ
ฮะ
คนไงคนรวยไง
ก็คนไม่ได้ว่า
ก็คนรวยจะถามทำไมฮะ
ก็ถาม รวย ไปต่อไป
ตาต่อไปไปอัดวะ
โยโย่ โยโย่
กำลังจะขึ้นมาแล้ว หลัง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  เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง หลัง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 
ใครถาม
บอกเฉยๆมาอีกแล้วหนึ่ง
โอ้
รวย
หยาบ หยาบคาย เกินไปเยอะ
โยโย่ เด็ดฟู
กลางสามตรงบ้านหนึ่ง
เอ้ย เอื้อ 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 เยี่ยม
ใครตีวะ
เพื่อน คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่
ฮะบ้านเหรอ
ป่ะป่ะป่ะ นี่เพื่อนเรามันเนียนมากเว้ย
จะตาย
ดู
สีอะไรวะ
สีเราเนี่ยแหละ
รู้จัก
สีไหนสีเราเนี่ยสีแดง
ก็สีแดงอ่ะเพื่อนเพื่อนฝั่งเราอ่ะมันอ้อมมาข้างหลังเห็นป่ะวิวแล้วมันก็ตอบมาข้างหลังเห็นป่ะ
ใครใครใคร
คนที่ชื่อนนซ่าอะไรตั้ง
ใครน่ะ
จ้ะ
skin คล้ายๆเองบ้าง skin ของเรา
อ๋อ
ช่างเถอะ
กินฟ้าก็ของเขาก็ดีเออมันจะเกี่ยวอะไรกับของคนอื่นวะ
อย่าคุยกับคนไร้สาระสิ
RIP
เหลือสองแล้ว
แล้วสีเหลืองอยู่ไหน อยู่นู่นไงเจอแล้ว
ด้านซ้ายครับผม
เหลือง
คนอยู่ไหนวะ อีกคนอยู่
โยโย่
อีกคนอยู่ตรงกลาง
เหลือง
เอาเลยครับสวัสดีครับผมจบแล้วเนี่ยผมสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
ไม่ได้ถ่ายนานเลย
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ